ทุนเทาทุนสแกมเมอร์ว่าที่นายกด้วยนะสแกมเมอร์เนี่ยเป็นว่าที่นายกด้วยนะ
เอ๊ะพรรคไหนคะ
<laughs> ไม่บอกแล้วก็ยังมีทุน
ใหญ่นี่ใหญ่ระดับไหนอะพี่
อดีตนายกอ่ะ
อดีตนายก
อยู่ในบัญชีเฉินจื้อ
ในบัญชีเฉินจื้อพันกว่าคนสแกมเมอร์นะคะ
อยู่ในบัญชีที่จีนมีสหรัฐมี
รัฐมนตรีก็มีข้าราชการระดับสูงก็มี
ใน เจ้าของหมู่บ้านก็มี
อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วย
ควบรองนายกด้วยอ่ะ
ที่เพิ่งจะหมด
พยายามจะ
ผมมาปราศัยเขตนี้สองรอบ รอบแรกก่อนยุบสภาผมมานะครับ เพราะว่าสสเพื่อไทยคนเดิมเขาย้ายพรรค ก็ไปเอาคนใหม่เป็นสุภาพสตรีมาลงจนมารู้ข่าว ว่าเขาไปที่อื่นแล้ว ชาวบ้านมาเล่าให้ผมฟัง ว่าตอนมานี่เขาเดินมานะครับแต่ตอนไปนี่เขาเลื้อยไป
ลีลาการปราศัยพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมีการย้ายพรรคงูเห่าเกิดขึ้น
คือยุทธการตอนปี 66 เนี่ย
ค่ะ
นะไล่หนูตีหัวเห่า แต่พอระบัดสัตว์ข้ามขั้วก็บอกว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียง
ค่ะ
ความเป็นจริงนักการเมืองเนี่ย ย้ายเข้าย้ายออกเนี่ยเป็นปกติ ตำรับคำว่าดูดเนี่ยดูดสสในคำว่าดูดเนี่ยนั่นตั้งแต่ยุคไทยรักไทย พอมาครั้งนี้เนี่ยนะครับสสก็มีย้ายเข้าย้ายออกบางคนออกไปเข้ามาเข้ามาออกไป
ค่ะ
นะครับในพรรคเพื่อไทยนี่ก็มีให้เห็นอยู่ แต่ว่ามันชี้อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างมันคือเทคนิคการหาเสียง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยแสดงความรังเกียจ ว่านักการเมืองถ้าออกไปจากพรรคแล้วเนี่ย นะครับเป็นงูเห่าเนี่ย แล้วก็ย้ายกลับเข้ามาอยู่ฐานะไหน เอาถามคุณสุริยะคุณสมศักดิ์
ค่ะ
เอาคุณอนุชานาคาสายเอา ใช่ไหมพวกนี้ก็ ไปพลังประชารัฐนะ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาอย่างพรรคกลับมาอย่างพรรคเพื่อไทย
เออ
แล้วยังไงตอนย้ายออกเลื้อยป่ะ
ค่ะ
ตอนเข้ามานี่เดินเข้ามาไหม
ค่ะ
แล้วจะเลื้อยไปอีกหรือเปล่าเห็นไหมคือการเมืองเนี่ยมันกลายเป็นว่า นะครับการย้าย นะครับพรรคของนักการเมืองเนี่ยใครไปว่าใครแทบไม่ได้เลยนะเหมือนกันหมดนะครับคือบางคนเนี่ยเล่นการเมืองมาเนี่ยจำพรรคไม่ได้ว่าย้ายกี่พรรค นะครับตัวคีๆเนี่ยนะครับในพรรคหลายคน นะคือบางคนสมัยละพรรคก็มีนะ
เออ
และจนกระทั่งเวลาไปขึ้นเวทีปราศัยเนี่ยแนะนำตัวยังผิดเลย เพราะว่าเพิ่งย้ายพรรคมาตัวเป้งๆด้วยเอา
ผิดพรรคเหรอคะ เออ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองบรรยากาศว่านี่เป็นการหาเสียงซึ่งตอนปี 66 เนี่ยยุทธการไล่หนูตีหัวเห่านี่สำเร็จ นะครับพรรคเพื่อไทยก็ชนะ แต่พอเลือกตั้งนายกอบจเขาเอาคืน
ค่ะ
นะครับพอสสเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเนี่ยภูมิใจไทยเขาก็เอาคืนเนื่องจากว่ามันมีสถานการณ์เรื่องชายแดนขึ้นมานะครับดังนั้นเป้าหมายศรีสะเกษนั้นแน่นอนที่สุดก็ต้องพูดเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมว่า
ชายแดน
คือถ้ามันไม่มีเรื่องเทคนิคการหาเสียง วันนี้ไอ้คำนี้มันจะมีความนะครับความหมายอย่างยิ่งเพราะมันเคยใช้กันมานานเรื่องคำว่างูเห่าเนี่ย
อ๋อ
นะครับแต่มันก็เห่าไปเห่ามานะครับมันเอาสาระไม่ได้อะ
อันนี้หมายถึงงูเห่า
นะครับก็คือหมายความว่าผลัดกันเห่าไปเห่ามาก็เดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนี่ย
ค่ะ
เรียงกันมาแต่ละคนมีอันนั้นเอาณัฐวุฒิก็เหมือนกันไปทำไทยรักษาชาติเอาว่ากันแล้วเอา
เขาก็เครือเดียวกันอยู่ไง
ก็เครือเดียวกันเห็นไหมถ้านับเรื่องการย้ายพรรค
ค่ะ
นะครับเพราะพอไปถามเนี่ยมันก็ยุทธการแตกแบงค์พัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ผมยกตัวอย่างตัวเป้งๆอ่ะกลุ่มสามมิตรอ่ะว่าไงอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
เห็นไหมเขาย้ายกลับมาต้อนรับยิ่งกว่าปูพรมเข้ามาใหญ่ด้วย
เออ
เห็นไหมเข้ามาถึงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเลย
ค่ะ
นะครับถ้านับว่าใครออกจากพรรคเป็นงูเห่าเนี่ยปัญหาว่าคุณก็เวลารับเข้ามาเนี่ยเขาแปลงร่างแล้วหรือยัง
เนี่ยอาจารย์นิวมองว่าเป็นเรื่องปกติไหมการย้ายพรรคเนี่ยไม่ใช่งูหงงูเห่าอะไรหรอกอย่างที่พี่ตู่บอกอ่ะ
โดยหลักการเนี่ยการถ้าคุณจะย้ายพรรคย้ายได้ถ้าคุณย้ายด้วยเหตุผลในเชิงหลักการนะครับนี่ผมตอบแบบในเชิงสากลนะเช่นในต่างประเทศเนี่ยนักการเมืองบางทีเนี่ยมีแค่2พรรคครับแต่คุณสลับย้ายเพราะเขาบอกว่าพรรคที่เขาอยู่พรรคเดิมเนี่ยหักหลังทรยศประชาชนสัญญาจะทำนโยบายนี้แต่สุดท้ายไม่ทำเขาเลยขอไปอยู่อีกพรรคหนึ่งเลยเหมือนกับลงโทษพรรคตัวเองผมว่าการย้ายแบบนั้นเนี่ยถูกต้องในเชิงหลักการและทำได้แต่ถ้าเกิดย้ายด้วยผลประโยชน์ชั่วครู่ชั่วคราวย้ายเพราะว่าตอนนี้กระแสพรรคกำลังมาแรงถ้าเกิดฉันลงด้วยฉันแสงไม่พอฉันขอไปเกาะแสงพรรคดีกว่านะครับแล้วพอพรรคนั้นไปไม่รอดหรือถูกยุบหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาขอย้ายกลับมาผมว่าแบบนี้มันไม่ค่อยสง่างามสักเท่าไหร่ก็จะเห็นคล้ายๆกับคุณจตุพรว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ทำกันมาในหลายยุคสมัยแต่สิ่งที่ผมก็น่าสนใจจากคำปราศัยเมื่อกี้ก็คือ
ค่ะ
คล้ายๆที่คุณจตุพรพูดนะครับเรื่องการบอกว่างูเห่าทรยศหักหลังเนี่ยมันเป็นการต่อสู้เชิงการเมืองแล้วถ้าเราดูดีๆนะ พรรคส้มก็ไม่เห็นต้องมาถกเถียงอะไรกันเรื่องนี้ถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าในทางภูมิศาสตร์การเมืองตอนนี้อย่างที่ผมวิเคราะห์มาโดยตลอดช่วงปีที่ผ่านมามันกลายเป็นพอพรรคส้มไปโหวตให้คุณอนุทินโหวตให้ภูมิใจไทยและภูมิใจไทยสยายปีกดูดสสเข้ามาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้และจะเกิดขึ้นไปจนถึงวันเลือกตั้งก็คือการชิงคะแนนในพื้นที่เฉพาะโดยเฉพาะเช่นพื้นที่ภาคอีสานที่เราเห็นเนี่ยระหว่างสีแดงและสีน้ำเงิน
ค่ะ
แต่มันจะมีบางพื้นที่เท่านั้นแหละที่สีส้มเนี่ยบางพรรคอาจจะต้องพยายามไปชิงแต่มันอาจจะไม่ใช่สีแดงหรือสีน้ำเงินที่ไปชิงกับส้มอาจจะเป็นกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นการชิงระหว่างสีส้มกับสีฟ้าเพราะฉะนั้นกลับมาประเด็นปราศัยที่คุณณัฐวุฒิพูดเมื่อกี้นะครับมันเป็นผลโดยตรงเลยจากการสยายปีกอย่างยิ่งใหญ่อย่าใช้คำยิ่งใหญ่เลยสยายปีกอย่างรวดเร็วของภูมิใจไทยที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลในระยะเวลาสั้นๆคำถามที่ผมมีในใจตอนนี้คือ voter ที่เคยอยากจะสนับสนุนสีส้มเคยสนับสนุนสีแดงแล้วเห็นสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมามีแรงขนาดนี้ท่านจะตั้งคำถามยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นท่านคิดว่าอยู่ดีเขาโผล่ขึ้นมาได้หรือมันเป็นเพราะการที่สีส้ม พรรคประชาชนเนี่ยไปโหวตให้สีน้ำเงินได้ตั้งขึ้นมาแล้วมันเลยทำให้วาทกรรมงูหงงูเห่าย้ายพรรคบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ยยิ่งรุนแรงตามมา
อาจารย์พี่เอ๋สมชายคิดยังไงคะถ้าเกิด ฟังต่อจากอาจารย์นิวเนี่ยกลายเป็นว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยสีน้ำเงินสยายปีกได้แล้วมันเป็นการแข่งเพราะพรรคสีส้มไป
ไม่ต้องเอาพื้นที่ศรีสะเกษก่อนไม่ย้ายก็ตก
ไม่ใหญ่ก็ตก
เจอคลิป uncle กับฮุนเซนเข้าไปไม่ตกเหรอ เอาอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาต้องย้ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่รวมถึงพลังดูด30 กิโล
30 กิโลคืออะไรคะ
ไม่รู้ <laughs> ไปหาผลไม้เงาะทุเรียน
หมายถึงว่ากิโลเมตรใช่ไหมคะไกลประมาณ30 กิโลเมตร
ไม่รู้อะกิโลกรัมแล้วกัน <laughs> โอเคทีนี้หนึ่งเนี่ยเขาต้องย้ายไปดูเนี่ยอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยตายหมด
ค่ะ
อยู่ที่เดิมตายแน่เพราะคุณหนู uncle คลิปนี้เนี่ย ผมบอกแล้วเอาขึ้นรถแห่กระจายเสียงเนี่ยวิ่งตามหมู่บ้านสอบตก 100% เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตัวสสก็ต้องย้าย อ่ะทีนี้มาภาพรวมเนี่ยย้ายกันหมดแหละ
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์นิวพูดถึงส้มส้มก็ย้ายแดงก็ย้ายน้ำเงินก็ย้ายย้ายฟ้าก็ย้ายแหลกย้ายไปย้ายมาเนี่ยเหตุผลเนี่ยของผมมองว่าเพราะพรรคการเมืองประเทศไทยยังไม่ได้เป็นสถาบันทางการเมือง
ค่ะ
ไม่ได้มีอุดมการณ์อย่างแท้จริงหรอกเป็นเรื่อง ของการจัดการกลุ่มผลประโยชน์โดยเฉพาะธุรกิจการเมือง จะมีอุดมการณ์บ้างก็บางพรรคแต่ก็ไม่ได้เข้มข้น 100% มีสัก20เรายังไม่มีพรรคแรงงานที่ขึ้นมาได้เรายังไม่มีพรรคกรีนเราไม่มีพรรคสิ่งแวดล้อมเราไม่มีพรรคสังคมนิยมแบบชัดเจน ถูกไหม
ค่ะ
นี่มันพรรคในทุนทั้งนั้นแหละ จะเป็นทุนไหน ทุ
ทุนเทา
นเทาทุนโทรคมนาคมทุนรับเหมาก่อสร้างทุนสแกมเมอร์
ค่ะ
นะว่าที่นายกด้วยนะสแกมเมอร์เนี่ยเป็นว่าที่นายกด้วยนะแล้วก็
เอ๊ะพรรคไหนคะ
<laughs> ไม่บอกแล้วก็ยังมีทุนอะไรทุนต่างชาติ
ค่ะ
เอา NED ส่งเงินมาสนับสนุนพร้อมเครื่องมือ รณรงค์ล้มรัฐธรรมนูญด้วย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
มันจึงกลายเป็นที่รวม ของ ไม่ใช่อุดมการณ์แต่เป็นการรวมเฉพาะกิจเพื่อเข้าไปเอาเก้าอี้ในสภา แล้วสภาเราเนี่ยไม่ได้ทำกฎหมายอย่างเดียว มันดันไปเป็นรัฐมนตรีได้ด้วยเป็นนายกได้ด้วยนี่ไงเพราะฉะนั้นมันเลยชิงสองอำนาจคืออำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการย้ายพรรคกับการเรื่องซื้อ ตัวสสไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ว่าประเทศไทยมันกำลังจะล่มสลายครับเพราะไอ้แบบนี้แหละเพราะมันไม่เพราะมันปกติไง
อืม
ครั้งนี้เนี่ยนะครับ พรรคการเมือง บางพรรคเนี่ยนะครับผมก็รู้จักดี
ค่ะ
ใช้เงินมากที่สุดที่ผมรู้จักก็คือปี 44 จากปากของเจ้าของเอง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับการใช้เงินก็น้อย จัดตั้งในระดับแกนเท่านั้น ผิดจากครั้งนี้นะครับน้องๆผู้สมัครสสก็เล่าให้ฟังอาวุธครบมือ กระแสนะครับซึ่งเดิมนั้นจะได้เปรียบพรรคหนึ่งพรรคคู่ต่อสู้จะไม่มีกระแสนะครับพรรคตัวเองมีกระแส ดังนั้นเนี่ยนะครับพอกระแสเนี่ยมันไม่ต่างกันและอาจจะน้อยกว่ากันเสียด้วยซ้ำ กระสุนก็จะมีความสำคัญ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ากระแสดีกระสุนก็มีความหมายนะ แต่ว่าถ้ากระแสไม่ดีกระสุนมันก็ด้านก็มีหรือว่าต้องใช้กระสุนที่ต้องมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าถ้า air war มันดี ground war มันง่ายนะครับก็คือหมายความว่า
ถ้ากระแสมาก็จ่ายไม่ต้องเยอะ
จ่ายไม่ต้องเยอะนะครับมาครั้งนี้เนี่ย นะครับที่เขาจะต้องไปเจอปัญหาก็คือว่าความที่เคยจัดตั้งในเพียงแค่ระดับแกน แต่ว่าพอมาครั้งนี้ต้องไปถึง ชาวบ้านเลย นะครับเพราะว่าสิ่งที่ไม่เคยทำเพราะกระแสมันจะพาไปหมด นะครับ ผมก็ยังมองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการเลือกตั้งหนนี้ในภาคอีสานจะมีจุดเปลี่ยนมีนัยยะเนี่ยนะครับอย่างสำคัญ
ค่ะ
คือหมายความว่าสู้กันนะครับทุกกระบวนท่า
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า นะครับคนเดิมก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว นะครับพลิกตำรามาสู้ทุกรูปแบบที่บอกอาวุธครบมือเดิมนะครับใช้ปืนแก๊ปก็สู้ได้แล้วนะครับเพราะกระแสมันดีแต่ว่าในนาทีนี้เนี่ยมีอะไรก็มีสิ่งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มาวัดกันเรื่องรายละเอียด นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่กกต.จะไม่มีทางเห็น
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ส่วนพรรคที่เป็นกระแสอย่างเดียว ปัญหาก็ยึดได้เพียงแค่เมืองใหญ่เมื่อครั้งที่แล้วก็ได้เพียงแค่
อำเภอเมือง
ขอนแก่นนะครับบางเขตนะโคราชบางเขตและก็มุกดาหารบางเขตเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นพื้นที่
อืม
นักการเมืองมากที่สุดนั้น
ค่ะ
ก็ผมเข้าใจว่าชิงกันสองพรรคนั่นแหละ
ก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินแหละ
ถูกต้องนะครับหนีกันไม่ออก
แต่เมื่อสักครู่ที่พี่เอกสมชายพูดนะคะบอกว่าจริงๆประเด็นเรื่องเขาต้องย้ายแหละเพราะมีคลิป uncle ประเด็นก็คือเอ๊ะทำไมคราวนี้เราไม่เห็นการเอาคลิป uncle มาหาเสียงแปลกใจในพื้นที่ชายแดนนะคะพี่ตู่
คือผมก็มองว่าตั้งแต่ประหลาดอยู่แล้วตั้งแต่รายชื่อ10ทุนเทาเนี่ย ซึ่งก็รายชื่อก็สะพัดมาเห็นกันแล้วนะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะครับและ top five นี่โดนหมดนะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าต่อมาก็จากผู้สมัครสสเหลือสจที่หลบหนีไปแล้ว
ค่ะ
ออกหมายจับเมื่อเขาหลบหนีไปแล้วเดี๋ยวจะออกหมายจับกำลังจะจับแล้วนะ
กาฬสินธุ์นะคะ
<laughs> มันคงนอนรออยู่ฮะมันคงนอนรออยู่ และท้ายที่สุดนะครับไอ้ที่จะลงมือจริงๆไม่มีการลงมือ
นี่เช็คล่าสุดเลยผมถามชุดจับเมื่อวานเช้าเองว่าทำไมไม่ออกไปจับสักทียังไม่ได้รับคำสั่งเลยครับ
ความ
แต่เขาไปต่างประเทศแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้เบอร์ที่เห็น10 คนเนี่ยมันเห็นชื่อกันแล้ว
อ๋อ
ไอ้นี่ไอ้
10 สส
อันนี้ของจริง
ตัวเป้งเป้ง ตั้งแต่ระดับเลขาธิการพรรคขนาดใหญ่ก็มี ระดับกรรมการพรรคใหญ่ๆก็มีความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับถ้าเอากันตามที่ว่าในประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุด
ใช่
แต่การเมืองของประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ท้ายที่สุดก็ไม่เอาต่อ
ค่ะ
เห็นไหมไม่เอาต่อ ทีนี้เนี่ยนะครับนี่ไม่นับว่ากัมพูชาที่หน้าที่นักการเมืองวิตกมากกว่าการทำสงครามนั้น ก็คือบัญชีของไอ้เฉินชื่อ
พันกว่าคนนะคะ
พันกว่าคน
สแกมเมอร์พัน
แต่ว่าลำดับต้นๆที่เผยแพร่นี่มันตรงทั้งนั้นนะ
ใช่
คือผมดูข้อมูลข่าว ของหน่วยงานของสากลบางแห่งเนี่ยเขาที่เขาเอาข้อมูลมานั่งไล่
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อตัวเป้งๆในประเทศไทยใหญ่กว่าไอ้10รายชื่อนี้เยอะ
จริงเหรอคะพี่
นะครับในแต่ละกระบวนการทีนี้ก่อนที่ไอ้ uncle เนี่ยจะส่งไอ้เฉินชื่อไปจีนเนี่ย หนึ่งข้อมูลที่เขามีอยู่แล้วสองข้อมูลที่เขาไม่รู้ก่อนส่งมันรีดเกลี้ยงเลยแหละ
อืม
ก็คือไม่มีอะไรที่มันจะไม่รู้
ค่ะ
นะครับจีนรู้อะไรเขาก็ต้องรู้นะ ปัญหาว่าเขาจะออกอาวุธแบบไหนซึ่งไม่จำเป็นจะต้อง BM 21แค่อ่านรายชื่อนี่
ก็เรียบร้อย
แล้วก็ไล่พฤติกรรมเนี่ยผมว่าก็เป็นปัญหาในประเทศไทยใหญ่โตแล้วเพราะตัวเป้งๆทั้งนั้น
อันนี้น่าสนใจพี่เอ๋สมชายคะเอา10 สสก่อนนะ10 สสก่อนหน้านี้
10 คนเนี่ยไม่ใช่สสทั้งหมดผสมผสานกัน
สังกัดพรรคการเมืองเพราะตอนแรกคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีดี
มีนักการเมือง มีอดีตรัฐมนตรีด้วย
มีอดีตรัฐมนตรีด้วย
ใช่
เดี๋ยวนะ10 สสที่รัฐมนตรียุติธรรมกับรัฐมนตรีดีก็คือคุณชัยชนกเคยบอกเนี่ย2 คนโดนจับไปละก็คือในส่วนของพรรคประชาชนถูกไหมฮะ2 สส
อันนั้นยังไม่เกี่ยวกับ10
2 ผู้สมัคร อันนั้นยังไม่เกี่ยวกับ10อีกเหรอคะ
ใช่นั่นอยู่นอกบัญชี10
นอกบัญชี
นั่นนอกบัญชี
ใช่
10นี่ยังไม่เผยเลย
ก็เผยนะไอ้เผยตัวเล็กที่มันหนีไปแล้วออกหมายจับหลังมันออกไปแล้วอ่ะ
ไอ้นี่มันตัวปลาซิวปลาซ้อย
พี่
แล้วไอ้ตัวที่ว่ายังไม่ออกหมายจับแล้วมาแถลงนี่ก็ยังนี่ก็ตัวเล็กนะ ตัวเล็กนะในบัญชีเฉินจื้อในตัวเล็กนะ
ใหญ่นี่ใหญ่ระดับไหนอะพี่
อดีตนายกอ่ะ
ไป อดีตนายก อยู่ในบัญชีจับด้วย
ไม่ใช่อยู่ในบัญชีเฉินจื้ออ่ะ
ในบัญชีเฉินจื้อพันกว่าคนสแกมเมอร์นะคะ
อยู่ในบัญชีที่จีนมีสหรัฐมี
รองนายกก็มี นะครับรัฐมนตรีก็มีข้าราชการระดับสูงก็มี
ใน เจ้าของหมู่บ้านก็มี
เยอะแยะไปหมด
ในทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็มี
อสังหา
อดีตรัฐมนตรีหลายคนอดีตปลัดหลายคนนะผมบอกให้เลย
เกี่ยวในแง่ไหนเกี่ยวในแง่ไหน
ฟอกเงินน่ะ
ฟอกเงินของทุนเทา
คือเฉินจื้อ นะครับที่ทางการสหรัฐเขายึดไปเนี่ย 490,000 ล้าน และทางการหลายประเทศก็แปลความว่าร่วมเกินกว่า 500,000 ล้าน ที่พบนะ แต่ว่าไอ้ที่ไม่พบซุกซ่อนในส่วนอื่นๆอีกอ่ะ มันจึงเป็นตัวจิ๊กซอว์ที่มันใหญ่มากคือผมดูปรากฏการณ์ตอนกรณีเบนสมิธนะ เบนสมิธเนี่ยอยู่ใกล้ชิดฝั่งกัมพูชามาก่อนนะ แล้วต่อมาก็มาใกล้ชิดในฝั่งไทย
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีพรบศูนย์กลางทางการเงินตอนนั้นจะมีเรื่องคาสิโนด้วย
เกือบออกมาแล้ว
ค่ะ
เห็นไหม
Financial Hack อ่ะ
เพราะว่าไงมันใช้เครื่องเคียงเดียวกัน
อ่า
แต่ว่ากรณีของเฉินจื้อเนี่ย ตัวเป้งๆเนี่ย ระดับพันคนนี้เนี่ยคือถ้าหมายความว่าถ้ากวาดล้างเนี่ย จะเป็นเรื่องที่มันตกใจบ้างว่าบ้านเมืองนี้ต่อไปมันจะเหลือใครกี่คนวะเนี่ย
เหลือหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่
มันเละทุกวงการ
ทุกวงการด้วย
ทุกวงการ
วงการการเมือง
การเมือง
อสังหาริมทรัพย์ธนาคาร
ธนาคาร
มีอะไรคะ
คมนาคม
คมนาคม ผู้บริหารประเทศที่ว่า อดีตนายกที่ว่า
ไม่เว้นแม้กระทั่งอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วย
ควบรองนายกด้วยอ่ะ
ที่เพิ่งจะหมด
อย่าไป คือหมายความว่า พอดูแล้วประเทศนี้มันอะไรวะเนี่ย